สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่องสาวอ้อยบ้านนอก Channel เหมือนเดิมค่ะ คือว่าอ้อยนะคะ มาเดินสำรวจบ่อปูค่ะ เนี่ยบ่อดินของอ้อยนี่นะคะ หลังจากที่อ้อยปล่อยปูไปได้ประมาณ 2 เดือน ช่วงที่เอาปูมาลงในบ่อดินตอนนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงประมาณเดือนมกราเนาะ ก็ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ แล้วปรากฏว่า อ้อยเดินมาดูวันนี้นะคะ พบเจออะไรบางอย่าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก็สภาพแวดล้อมโดยรอบก็จะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่อ้อยเคยถ่ายคลิปให้ดู ตอนแรกๆที่ปล่อยนะคะ แล้วนี่เมื่อวานนี้ฝนตกหลายนะคะ ฝนตกเยอะก็จะมีน้ำขังบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้อ้อยมาเจอสิ่งนี้ค่ะ อ้อยมาเจอปูตายค่ะ เป็นตัวเมียนะคะเพื่อนๆ ลักษณะคือว่า เนี่ยเขาปล่อยลูกลงเดินแล้วค่ะ คือเขาท้อง เขามีลูก แต่ว่าอ้อยก็ไม่เห็นเนาะ มันอยู่ในบ่อดินก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ตัวที่อ้อยเห็น ถ้าว่าท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ ส่วนใหญ่อ้อยก็จะเอาไปอนุบาลเองนะคะ เอาไปทำคลอด แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าตายแบบนี้นะคะ ก็คือลักษณะเขาจะโดนทำร้าย นี่เห็นไหม ก้ามหักขาหัก นี่ เหมือนกับว่าโดนรบกวนนะคะ แล้วก็ปล่อยลูก ทีแรกอ้อยไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยลูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ พอดีว่ามาดูข้างล่างค่ะ มาดูที่ข้างล่างบ่อ ก็เลยแน่ใจค่ะ เจ้าแม่นี้มันปล่อยลูกลงเดินจริงๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ้อยเห็นลูกปูค่ะ เกาะอยู่ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ เกาะอยู่ตามรากผักนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวน้อยหนึ่งนี่ นี่ค่ะ เกาะอยู่ตามรากผักตบนะคะ แล้วก็ที่ เดินลงไปแล้วก็เยอะนะคะ คืออ้อยตอบไม่ได้นะว่า มันจะรอดมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างน้อยก็คือ ดีใจนิดนึงละค่ะว่าเราก็สามารถขยายพันธุ์เขาได้เลยนะคะ <laughs> ไม่มากก็น้อย นี่พอแหวกไปเห็นไหมคะ ชิ้นส่วน โดนหักก้ามน่าจะเป็นเมื่อคืนนี้นะคะเนี่ย ในความเสียดายนะคะที่เสียแม่พันธุ์ตัวนี้ไป แต่ก็แอบดีใจนิดนึงว่าเขาก็มีลูกปูออกมาให้เรานะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกแม่หนึ่ง เดี๋ยวอ้อยจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ จ้ะ อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูชัดๆกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ อ้อยก็แยกมาจากในบ่อดินเหมือนกันนะคะ กะว่าจะเอามาอนุบาล เอามาทำคลอดเขานะคะ แต่พอดีว่า ลูกในท้องอะค่ะ ตัวอ่อนเขายังไม่ดำนะคะ อ้อยก็จะรอให้ดำก่อน แล้วจะค่อยทำคลอดค่ะ ก็จะแยกมารอไว้ เดี๋ยวจะจับให้ดูค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ จะยังเป็นสีแบบว่าขาวๆเทาๆอยู่นะคะ ต้องรอให้ในท้องเขาเป็นสีดำ แล้วอ้อยจะทำคลอดค่ะ แล้วก็อนุบาล ปล่อยเขาไปก่อน ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ คือว่าจุดประสงค์คืออ้อยตั้งใจจะมาอัปเดตให้ชมกันน่ะนะคะว่าที่จริงแล้วปูมันสามารถผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกได้นอกฤดูจริงๆนะคะ ไม่เฉพาะว่าฤดูฝน คือ ของอ้อยเนี่ย ที่มันมาปล่อยลูกในช่วงเดือนนี้ได้เนี่ยนะคะ คือเมษาเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว แล้วอ้อยนำมาลงบ่อในช่วงเมื่อหน้าหนาวนะคะ ก็ประมาณ2เดือน ก็คือสรุปได้ว่าปูของอ้อยมันเริ่มผสมพันธุ์แล้วก็ตั้งท้องมาตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานี่นะคะ จึงทำให้ตั้งท้องแล้วก็แบบมีลูกออกมาในช่วงนี้ได้ ก็อันนี้ก็คือจากการทดลองของตัวเอง จากการ เรียนรู้ของตัวเองนะคะ ก็แอบดีใจเล็กๆนะคะ ว่าอ้อยก็สามารถขยายพันธุ์ปูได้บ้างนะคะ ถึงจะไม่มากไม่มายอะไรนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ทำด้วยใจรักค่ะเพื่อนๆ ก็อยากเอามาแชร์ประสบการณ์กัน ส่วนเรื่องที่มันมีตายบ้างกัดกันบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้อ้อยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าปูก็เป็นสัตว์ที่ทำร้ายกันกินกันกัดกันอยู่แล้ว ก็เข้าใจสภาพระบบนิเวศตรงนี้นะคะ ส่วนที่ตายมันก็น้อยกว่าส่วนที่รอดนะคะ ก็โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ